นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะครับ วิชานี้ก็เป็นวิชา ประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนในหัวข้อของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร กับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คืออย่างเช่น นะครับ การจดบันทึกเอกสารนะครับ มีการบันทึกไว้ในใบลานศิลาจารึกนะครับ สิ่งสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ พวกนี้เรา จะนับว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ส่วน หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คืออย่างเช่น โบราณวัตถุโบราณคดี โบราณสถานพวกนี้นะครับ วัดวาอาราม ถ้วย ชามต่างๆนะครับ เครื่องปั้นดินเผา อันนี้คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ส่วนการแบ่งประเภทของหลักฐานนะครับ ประวัติศาสตร์ของนักประวัติศาสตร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็นเป็นสองแบบด้วยกัน ก็คือหนึ่งหลักฐานขั้นประถมภูมินะครับ ประถมก็คือเริ่มแรก ประถมภูมิก็คือ หลักฐานชั้นต้นนะครับ หลักฐานชั้นต้นคืออะไร หลักฐานชั้นต้นก็คือหลักฐานที่ เกิดขึ้นในสมัยนั้นเลยนะครับ เกิดขึ้นในสมัยนั้น อย่างเช่น สงคราม เวียดนาม ทวดของเราที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ไปรบที่สงครามเวียดนาม แล้วมาเล่าให้เราฟังปู่ของเราก็จะเป็นหลักฐานปฐมภูมิหรือหลักฐานชั้นต้นนะครับ อันนั้นคือเขาเป็นบุคคลจริงที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆนะครับ ก็เลยเหตุเป็นเหตุการณ์ชั้นต้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ปู่เล่ามาให้เราทวดเล่ามาให้เราฟัง นะครับ ทีนี้เราเราจดบันทึกแล้ว เราจดบันทึกเสร็จเรามารวบรวมใหม่ และเรานำไปเผยแพร่ แสดงว่าสิ่งที่เรานำไปเผยแพร่ต่อนะครับ จากที่ทวดเล่ามาจากที่ปู่เล่ามาเนี่ย เรานำไปเผยแพร่ต่อ แสดงว่าหลักฐานที่เราสร้างขึ้นมา อันนั้นคือเป็นหลักฐานชั้นรองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น รวบรวมขึ้นมาใหม่จากแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือก็คือหลักฐานนะครับ หลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง ชั้นต้นอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริงๆนะครับ หรือจากบุคคลที่เกิดขึ้นอยู่ในสมัยนั้น แต่ถ้าเหตุหลักฐานชั้นรอง หลังมา มีการรวบรวมใหม่ มีการหาข้อมูลใหม่ รวบรวมใหม่นะครับ รวบรวมหลักฐาน อันนี้ก็คือเป็น หลักฐานชั้นรองนะครับ ก็คือนี้ก็คือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์